นิวนิวเอวเด้งปาดน้ำตาลุกขึ้นสานต่องานหลังเติ้ลถูกศาลตัดสินจำคุกหนึ่งปี เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาสาวสวยสุดแซ่บอย่างนิวนิวชมัยพรบุญใสหรือนิวนิวเอวเด้งทั้งเสียใจและตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวหลังจากที่หวานใจอย่างนักแสดงหนุ่มเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุขถูกศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์จำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาในคดีลอบใช้ไฟหลวงโดยก่อนหน้านี้ทางด้านเพื่อนสนิทของสาวนิวนิวก็ได้เผยว่าเธอนั้นร้องไห้ไม่หยุดหลังจากที่ได้ทราบคำตัดสิน แต่ทว่าล่าสุดสาวนิวนิวก็ต้องปาดน้ำตาลุกขึ้นเดินหน้าสานต่องานที่เธอและหนุ่มเติ้ลร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อรอวันที่ฝ่ายชายพ้นโทษโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนิวนิวเอวเด้งก็ได้เผยภาพวันๆที่มีความสุขลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นเปิดความรู้สึกว่า หนูจะเข้มแข็งรอพี่กลับมานะคะหนูอยู่ตรงนี้จะทำตามที่พี่บอกไว้หนูและพี่เติ้ลขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะขอบคุณความเมตตาและกำลังใจจากทุกท่านและทุกคนหนูอ่านและพี่เติ้ลได้รับรู้หมดนะคะพี่เติ้ลบอกให้หนูดูแลธุรกิจเราต่อและสานต่อสิ่งที่เราทำไว้รอเขากลับมา แฮชแท็กหนูขอไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะหนูขอรอพี่ให้เขากลับมาพูดทุกอย่างเองขอบคุณทุกสื่อทุกคนที่เมตตาเรานะคะปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นมาสานต่องานที่เราทำไว้หนูขอโอกาสให้พี่เติ้ลด้วยนะคะความดีที่หายไปกับความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวนิวนิวเอวเด้งเติ้ลธนพล